ครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม FIFA ออนไลน์สามนะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวแผนเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็อาจจะว่ามามาไวนิดนึงนะโอเค มาดูแผนวันนี้กันเลยดีกว่าผมก็ทางปกคลิปก็เขียนไว้แล้วนะว่าเป็นแผนอะไรครับผมเป็นแผนสามห้าสองนะฮะก็มาดูกันเลยดีกว่าเป็นแผนดาวทอง B นะ ดาวทอง B นะฮะก็ใช้จากแผนเดิมนี่แหละนะฮะ ขึ้นมาสูงอยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ลงตอนแรกผมใช้อีกแผนหนึ่งนะ หาแผนมาใช้หาแผนใหม่ใช้ใช้ดูนะฮะขออภัยด้วยฮะ หาแผนใหม่ใช้ดูมันก็ตกลงไปถึงดาว C นะฮะก็เลย ลองเปลี่ยนแผนมาอีกแผนหนึ่งก็ไม่ได้อีกก็เลยเปลี่ยนมาถึง สามห้าสองเนี่ยนะฮะจนขึ้นมาถึง B นะฮะ ก็คิดว่ามันโอเคละก็มารีวิวกันนะครับ ก็เมื่อกี้ผมเอ้เมื่อคลิปที่แล้วขออภัยด้วยนะฮะลืมให้ลูกศรดูรับรับลุกนะ โอเคดูไปเลยนะครับ รอฟกี้จริงๆกองหน้าผมแนะนำให้ขึ้นได้แบบเต็มหลอดแบบทั้งคู่เลยนะแต่พอรอฟกี้มันขึ้นได้แค่นี้นะฮะ ฉะนั้นนี่ก็ก็แค่นี้ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่สองคนนี้ขึ้นไปนะฮะตัวนี้ไม่ต้องขึ้นนะครับส่วนรับก็ลงหมดเลยตั้งแต่ อินเนียสตาลงสองนะฮะ ที่เหลือลงให้หมดนะฮะตั้งแต่เนี้ยถ้ามีลงหมดได้ก็ลงให้หมดเลยนะครับ โอเค จะบอกว่าแผนนี้มันเป็นแผนที่โอเคมากเลยนะสำหรับผมนะฮะคือผมเล่นถึง บี เก้าเก้า แล้วเล่นนัดเดียวอีกนัดนึงก็ทองแล้วนะฮะทอง A แล้วแต่คือ พอดีว่าผมแพ้ไปนัดนึงไงผมกลัวแล้วผมกลัวว่ามันจะแพ้อีกก็เลยอืม ช่างมัน นะฮะ เราเล่นไม่ได้แพ้นะฮะ ก็เมื่อกี้พ่อมาพอดีก็เลยแบบ ก็เลยมีคนมาก็เลยไม่กล้าไม่กล้าเล่นต่อไม่ใช่ไม่กล้าไม่ใช่ไม่กล้าเล่นต่อคือแบบ ไม่มีไม่มีอารมณ์เล่นอ่ะ เขามาแล้วเขา เขาว่าให้อย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเด็กไม่ดีผมว่าไม่ใช่เด็กไม่ดี คือ คือผมเล่นผมเล่นนานเกินไปเขาก็ว่าให้นะฮะเพราะว่า คอมเครื่องนี้เขาก็จะมาทำงานเหมือนกันผมไม่ใช่เด็กนะลืมไปนะฮะ ช่วยชอบอวยตัวเองว่าตัวเองอายุน้อยตลอดนะฮะ โอเคไม่รู้จะขำทำไมนะฮะโอเคมาดูกันดีกว่าว่าว่าแนวฟอร์มของแผนนี้มันเป็นยังไงกันนะฮะจริงๆมันเป็นแผนสามห้าสองนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมมัน เขียนสามสองสองหนึ่งสองเนี่ยผมไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แย่มาก จริงๆไม่รู้เป็นไร คือแบบมันยาวเกินไหมผมว่าหนึ่งสองสามสี่ห้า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 บักกับปกติเวลาคน เขาเรียกกันเขาเรียกแค่ประมาณสองหรือสามประมาณนี้ใช่ไหมสี่สามสามอะไรฮะ สี่สองสี่อะไรเงี้ย ห้าสี่หนึ่งอะไรเงี้ยสามห้าสองอะไรเงี้ยฮะนี่เรียกยาวใช่ไหมห้าพยางค์เลยทีเดียวนะฮะยาวเกินยาวเกินไปนะฮะไม่โอเค โอเคนะสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูผมแนะนำเป็น ผู้รักษาประตูที่เป็นตัวสูงนะที่เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วแหละนะฮะเป็นนักเตะที่ตัวสูงนะต้องตัวสูงเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับใครที่ยังไม่รู้ต้องตัวสูงนะผมบอกไปเลยเพราะว่าหลายๆคลิปผมพูดไปแล้วแหละฮะ ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับส่วนกองหลังผมแนะนำสามตัวนี้ต้องมีความเร็วนะมีความเร็วแล้วก็มีความสูงมากๆนะครับเช่นมาคุมเมลคริสมอลลิงโซแคมเบลอะไรพวกนี้นะฮะ สองสามคนนี้ไม่มีความเร็วเท่าไหร่นะ อย่างฮุมเมลเนี่ยความเร็วกระจอกจอกจอยมาก นี่ก็กลางๆกำลังดี ทีนี้ก็ห่วยแตกไม่ถึงร้อยเลย ผมแนะนำนะเอาแบ็คมาเล่นก็ได้นะครับ แต่ว่าบางจังหวะคือที่ผมมาเปลี่ยนไปแบบนี้คือมันเป็น ในระดับดาวที่ผมอยู่เนี่ยคือมันเน้นสไตล์แบบเปิดบอลข้ามหัวมานะฮะแล้วก็ผมอยากใช้นักเตะที่เป็นตัวสูงหน่อยหม่งเคลียร์บอลได้นะฮะมันจะได้หม่งเคลียร์บอลได้แต่คือถ้าจะ ถ้าเจอคนที่ทะลุช่องบ่อยๆผมแนะนำนักเตะที่มีความเร็วนะฮะอย่างเช่นคูเซ่บูซินวาเนี่ยนะครับ ดูความเร็วเป็นที่ร้อยเจ็ดร้อยความเร็วร้อยเก้าเลยทีเดียวนะฮะ โลมาคอสโลโคความเร็วห่วยแตกมากไม่เอาไม่เอา ซิมองเฟสซิมองฟิตนะฮะเซอร์โจรามอสครับผมแม็กเซลเยนเซนฮะไอ้พวกนี้นะฮะมันจะโอเคซิมองฟิตนี่ก็ความเร็วสูงนะฮะร้อยสิบเนี่ยนะฮะหน้าตาโคตรแหล่เลย รามอสนี่ก็อื้อโร เกี่ยวอะไรกันหน้าวะเนี่ย ดูความเร็วแล้วผมร้อยเจ็ดนะฮะดูหน้ามันขำหน่อยนะ อย่านั่นกับน้องอย่านั่นกับพี่เลยน้องไม่โอรนะจ๊ะ <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย แต่คาร์ลอสมีความเร็วก็จริงอย่านะอย่าไม่แนะนำนะฮะคือถ้าไปเล่นเซนเตอร์นี่คือแบบต้องมีตัวสูงอะหรือว่าจะเล่นแบบพวกริมๆก็ได้นะถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆนะครับ แต่คือมันตัวเล็กอะเปิดบอลมาก็หมุนไม่ได้เงี้ยผมก็ซวยเหมือนกันไม่ชอบนะฮะ แต่ต้องหมุนบอลดีผมคือสไตล์บอลผมนะฮะต้องหมุนบอลได้เพราะว่า เล่นยิ่งเล่นแบบไปสูงๆเท่าไหร่ลูกกลางอากาศมันก็ยิ่งเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตัวสูงมันจะได้เปรียบนะฮะโอเค ก็ แนวรับไม่ต้องบอกอะไรมากนะฮะเน้นตัวสูงๆครับผมแล้วก็มีความเร็วนะฮะจะเป็นพวกเฟอร์ดินานด์ก็ได้นะเฟอร์ดินานด์นี่มีความเร็วนะฮะ ดาวิดลุยก็ได้นะครับเทียโกซินบาพวกนี้ก็ได้นะจริงๆเทียโกซินบาก็ได้นะแต่มันตัวเล็กไปหน่อยนะร้อยแปดสิบสามมันตัวเล็กไปนะเพราะฉะนั้นร้อยแปดสิบเจ็ด up นะครับกำลังดีนะฮะ โอเค มาดู อาร์ ดี เอ็ม แอล ดี เอ็ม เราดีกว่านะฮะ ก็แนะนำเหมือนตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละนะฮะ ก็อย่างเช่นพวกแพทริกวิอาร่าเนียมยามาติดอะไรพวกเนี้ยนะครับ วัดแม่ก็เล่นได้นะจริงๆแล้วนะฮะ จะเป็นพวกอันโตโรวิดาก็ได้นะผมไม่ผมไม่ fix ว่าเออไอสองตำแหน่งเนี้ยไอแผนเนี้ยมันจะต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้นนะไม่แนะนำนะเพราะว่า มาตัวใหญ่ส่วนใหญ่มันจะ ความคล่องตัวมันจะน้อยใช่ไหม แต่ว่าเราเอามาเลี้ยงบอลไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันโตโรวิดาสไตล์อันโตโรวิดาดาวิดอาราบามาเล่นแบบนี้มันจะโอเคมากเลยนะครับ ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะฮะ โอเคตำแหน่งต่อไปก็ลองเป็นพวก แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะฮะริเบรี่กับดิมาเรียนี่คือแบบเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงมากผมชอบเลยนะริเบรีมีความเร็วร้อยสิบห้าเชียวนะฮะริเบรี่ร้อยสิบเอ่อร้อยแปดนะแต่ว่าสปีดเตอร์ไม่ดีนะฮะคือไอ้พวกนี้ต้องเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงผมแนะนำนะต้องเป็นนักเตะต้องเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงโอเคนะนะครับ จะเป็นอาซาหรือโรเบนพวกนี้ก็ได้นะฮะเนย์มาร์เมสซี่อะไรกันพวกนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะโรนัลโดมาเล่นก็ได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวกลางผมแนะนำเป็นอิเนียสตาเลยฮะอิเนียสตาที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะอิเนียสตาไอเลยฮะ คือมันเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลดีมากปั่นไกลดีมากทำได้ทุกอย่างอ่ะคือเป็นนักเตะครบเครื่องมากครับผมอิเนียสตาเราแนะนำด้วย กูอยู่ใน เอ็ก ไอ นะ อย่าบังอาจดูถูกกูนะไม่ดูถูกเลยตอนเนี้ยกำลังอวยเลยนะพี่นะโอเคนะ ทำหน้าแบบอื่นได้แล้วนะพี่นะเฮ้ย โอเคครับดูกันต่อดีกว่าครับผมส่วนตำแหน่งต่อไปเป็นพวกราเมลฟาลเกาบราฟกี้อินเนสตาถ้าเกิดว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช้อินเนสตานะผมแนะนำเป็นนักเตะที่เป็นสไตล์แบบคล่องตัวนะฮะแล้วก็ห้าดาวแล้วก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่อย่างเช่นพวกฟันเชนโกตอติอะไรพวกนี้นะฮะมันจะดีมากนะครับ หรือโรนัลโญ่ก็ได้อินเนสตาไม่ใช่เอ่อริคาโดกาก้าก็ได้นะครับดีเหมือนกันนะโอเค ส่วนตำแหน่งต่อไปเป็นราเมลฟาลเกากับลูคัสโบดอฟกี้นะครับสองตำแหน่งนี้เป็นนักเตะที่ต้องมีความเร็วนะฮะต้องมีความเร็วนะครับยังต้องมีความเร็วแล้วก็เป็นนักเตะที่มีห้าดาวยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะหรือว่าการหม่งบอลได้ตัวนึงคุณจะหม่งบอลได้ตัวนึงคุณจะเป็นตัวที่ถ่ายสามารถถ่ายบอลถ่ายมาถ่ายไปกับบอลได้ตามพื้นนะฮะ เอ้ยวันนี้พูดไวมากเลยไม่รู้เป็นไรเนี่ยเอ้ยโอเค สำหรับฟาลเกากับบดอฟกี้ผมว่าฟาลเกานี้ควรจะเป็น ฟาลเกาเนี่ย มันช้าไปหน่อยนะ ว่ามันช้าไปนะ แค่เป็นกองหน้าแต่ความเร็วร้อยสามอย่างเงี้ยคือสมอลลิงผมว่าสมอลลิงมันยังวิ่งแซงเลยอ่ะ นะครับเนี่ยเอาโบซิบาไปเล่นทีมวิ่งแซงแล้วนะฮะ เป็นกองหน้าที่วิ่งช้ามากตัวเล็กแต่วิ่งช้า ไม่ชอบเลย นะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ทดแทนคือมันคุมบอลดีมากผมชอบตรงนี้เลยมันคุมบอลดีนะ การหม่งบอลคุมบอลอะไรดีนะวอลเล่เออใช่วอลเล่เวลาเปิดบอลมาแล้ววอลเล่จังหวะเดียวเนี่ย ฟอร์กอนทำได้ดีมากตอบโจทย์มากด้วยนะฮะยืนตำแหน่งดีด้วยนะครับเพราะว่ายืนตำแหน่งกับปฏิกิริยาอะไรพวกนี้มันจะหาช่องดีมากตำแหน่งสำหรับ พวกกองหน้าระดับเนี้ยนะฮะ ผมจะทำยังไงดีจะได้ไม่แลบนะวันเนี้ย พูดยาวพูดแบบเร็วมากนะไม่รู้อะไรฮะโอเค สำหรับสองตำแหน่งเนี่ยผมแนะนำเป็นนักเตะที่มีความเร็วแล้วก็มีความสูงเล็กน้อยนะครับความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ อัพนะอย่างซามูเอลเอโต้อะไรก็ได้ครับ ซามูเอลเอโต้คริสเตียโนโรนัลโด เอ็ก ไอ หรือว่า สิบสี่ ทีบวกสามลูกสี่ ฮะหรือเป็น อี ซี ผมไม่แนะนำนะมันเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมแนะนำเป็น สิบสี่ ทีเนี่ยนะฮะโรนัลโดทีเนี่ยเล่นดีนะครับตั้งแต่ สิบสี่ ทีผมเห็นหลายคนเลี้ยงบอลดีมากเลยนะอย่างเช่นอเล็กซิสซานเชสอเนสตาเราเป็นพวกโรนัลโดอะไรพวกนี้นะเล่นดีนะครับ เมสซี่ สิบสี่ ทียังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับ โอเคสำหรับสองตำแหน่งเนี่ยนะบรอฟกี้ผมว่าบรอฟกี้ผมแนะนำเลยนะมันเป็นนักเตะที่มีความเร็วนะมีความเร็วเลี้ยงบอลดีนะฮะแล้วก็มีห้าดาวด้วยผมชอบมากนะครับลูคัสบรอฟกี้นะตอบโจทย์เลยทีเดียว นะครับ สำรองผมก็เป็นประมาณนี้นะคือสำรองเนี่ยก็ซื้อซื้อซื้อมางั้นแหละแต่ตัวจริงก็แต่ตัวก็ ก็คือตอบโจทย์ทุกตัวนะฮะ โคแคมเบลสมอลลิงฮุมเมลฮุมเมลนี้ตอนแรกผมคิดว่ามันจะหม่งบอลไม่ดีนะเพราะมันไม่มี power header ไง นี่ power header แต่มันหม่งบอลดีอ่ะชอบมากเลยนะสำหรับฮุมเมลนะฮะแมทฮุมเมลนะครับโอเคมาสติกกันดีกว่าผมสามห้าสองนะความเร็วเกมอยู่ที่เจ็ดสิบกับผมส่งบอลสามสิบนะฮะยืนตำแหน่ง ตามแผนนะฮะส่งบอลก็ ส่งบอลระดับแบบส่งบอลในแบบเกมรุกนะฮะ ส่งบอลในแบบเกมรุกเราจะอยู่ที่แปดสิบเอ็ดแต่เป็นแบบเสี่ยงนะฮะเปิดบอลสามสิบเอ็ดระยะใกล้นะฮะเข้าบอลสามสิบรอบครอบครับผมมีตำแหน่งก็อิสระนะฮะ เกมรับครับการกดดันนะผมอยู่ที่แปดกับแบบคืออยู่ที่ยี่สิบแปดนะเป็นแบบยืนคุมโซนเท่านั้นนะฮะ ความดุดันอยู่ที่สามสิบรอบครอบของการไล่บอลอยู่ที่แปดสิบหกแบบที่ระยะห่างนะฮะผมว่าผมจะไม่ผมไม่จะไม่อธิบายอะไรมากนะสำหรับวิธีการ วิธีการไปตามแผนพวกนี้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกคลิปหนึ่งอีก นะฮะจะทำคลิปวิธีการจัดแผนให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวป้องกันเป็นอิสระผมส่วนแนวโน้มของทีมเป็นแบบป้องกันสุดตัวนะฮะเพราะว่าเรามีกองหลังแค่สามตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดก็คือหลุดเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนผมโดยการปรับแบบป้องกันสุดตัวนะครับวันนี้ผมอาจจะพูดอะไรไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมต่อไปไปดูไฮไลท์นะฮะไฮไลท์นี่ซึ่งผมจะพูดไปด้วยนะไม่ได้ตัดคลิปเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับโอเคนะฮะก็เริ่มทำประมาณสองคลิปคลิปนี้คลิปที่สามนะฮะทำแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับหวังว่าทุกท่านจะชอบแผนนี้กันนะครับ มาดูกันต่อเลยครับผม ก็มาดูจังหวะแรกกันเลยนะฮะ มาเรียก็สำหรับวิธีการเล่นนะสำหรับแผนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเล่นคล้ายแผนก่อนๆนั่นแหละแต่ว่า ดูการยิงฮะอิเนียสตานี่ผมแนะนำเลยนะดูทักษะการเล่นของเขาแล้วแบบ ลูกปัดอะไรพวกนี้นะฮะดีมากครับผมสำหรับอิเนียสตาครับผมดูแล้วกันเขาให้ดูภาพช้าด้วยนี่ เยี่ยมมากหนูบอลมันโค้งไม่ใส่เลย อืมบอลมันแบบโค้งๆเข้าไปเลยอ่ะ มันโค้งเข้าไปเลยใช่ ไม่ค่อยใส่เลยแต่ว่าบอลโค้งนะฮะดีแล้ว <laughs> วันที่ยี่สิบสามนี้ก็อย่าลืมดูทีมชาติไทยกันด้วยนะครับอือไป เชฟเชนโก้เวลาลุยแล้ว มาที่เชฟอีกครั้งหนึ่ง ราฟกี้มาที่เชฟเชนโก้เชฟเชนโก้ล็อกกลับมา ว่าติดปะวะเนี่ย <laughs> ล็อกกลับไปกลับมาเนี่ย ทีนี้ตายอีกทีนึงก็ยิงโอ้โหตรงนี้ชนคานจน ยิงนกตกปลาไปเลยเนสต้าครับผม เนสต้าอีกทีนึงหลอกไปแล้วก็ยิงครับผมแม่ ก็เล่นท่านะสายเล่นท่าอยู่แล้วนะผม <laughs> ก็ ถือว่าไม่ใช่คนเล่นท่าเก่งๆก็มันก็ทำได้แหละอิเนียสต้าคือ แค่พลิกเฉยๆมันก็ได้นะจังหวะเมื่อกี้นะครับแค่เล่นเยอะนะลูกนี้ก็ปั่นอีกแล้วผมเกือบแล้วฮะ หลุดจังหวะนี้คือโกผู้รักษาประตูนี่ไหวตัวทันนะฮะ ปั่นแบบโค้งมากๆครับ นอยเออร์หรือเปล่าผู้รักษาประตูเนี่ย มาที่เบอรี่ครับผมแหมอินสตาว่างไปอิเนียสต้าดีกว่านู่นเลย อิเนียสต้าก็ล็อกมาแล้วก็ลูกนี้ทำไงล็อกอีกทีนึงเฮ้ยมีช่องว่างแล้วยิงเลยติดแล้วติดอีกแล้ว อืมคือบางจังหวะมันก็นะ ไม่สมควรได้มันก็ได้นะผมว่าบางควรบางทีมันมันดันได้เฉยเลย ฮะอิเนียสต้าอีกทีหนึ่งครับผมยิงเข้าไปเรียบร้อยฮะอิเนียสต้าสุดยอด แจมแมวแจวเรือเนี่ยสุดๆไปเลยอืม ต้องอย่างนี้สิลูก เดสเนียสต้านะฮะ ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวดูการยิงอีก จะไปดูอะไรอีกนะ ก็สามศูนย์แล้วนำไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาทีเดียว <laughs> ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ได้คำนี้บ่อยๆมากเลยนะ หืมบอทแม่บอทเมอร์เองนะฮะ ทำไมต้องอ่านว่าบอทเมอร์ด้วยวะอ่านว่าบอทแม่ด้วย เนียต้าอีกครั้งหนึ่งครับยิงเข้าไปเลยโอ้โหลูกนี้งดงามมากเลยฮะอังเดรสเนียสต้าครับผม สุดยอดสุดยอดไป อืมแล้วล็อกลูกนี้แล้วก็ยิงเข้าไปเต็มข้อล่อเต็มแข้ง เสียบเสียบเสียบคานเลย สุดยอดครับผมอ้าวแล้วทำไมมันมืดดำอย่างนี้นะอ๋ออ๋ออ๋อคือจังหวะนี้นะฮะมันก็เป็นช่วงต้นเกมมาแหละแต่ว่า เป็นการสวนกลับที่สุดยอดมากนะฮะคอยดูแล้วกันนะผม ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเองนะฮะไปลุยกัน เดี๋ยวก็แย่งได้แล้วนี่สำหรับเกมรับนะ อันนี้เกมรับก็ บังคับบังคับตัวเขาใส่เลยไม่ต้องกดตัวอื่นเข้านะฮะก็ผมบังคับผมบังคับกดเข้าไปเลยนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่กดเข้าบอลนะแบบหมายถึงกดบังคับเข้าไปเองอ่ะนะแล้วก็ลูกนี้ได้จังหวะยิงเรียบร้อยครับผมบรอฟกี้ยิงไกลดีมากเลยนะตอนแรกผมคิดว่าบรอฟกี้มันจะยิงไกลไม่ดีคิดว่าจะเลี้ยงดีอย่างเดียวนะที่ไหนได้มันก็ยิงไกลดีเหมือนกันนะบรอฟกี้นะฮะ สุดยอดครับคนนี้นะผมแนะนำเลยนะครับสุดๆโหดจริงครับผม ลูคัสบรอฟกี้นะฮะ ไหลต่อลูกนี้แปลกนะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแต่ดันไปถึงฟาวเกาเฉยเลยก็แปรเข้าไปแต่ไม่ได้ครับผม ก็เลย เก็บบอลมาแล้วก็หาจังหวะยิงดีๆใช่ไหมครับไม่ใช่ครับวีราบอกส่งคืนดีกว่าเนี่ยนะข้อดีของกองหลังตัวใหญ่นะฮะเวลาเปิดบอลมาอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถหม่งบอลตัดแล้วเอามาเล่นได้นะฮะเป็นเทคนิคง่ายๆครับผมลองเล่นดูได้นะฮะ ลอฟกี้ครั้งนึงแล้วยิงยังไม่ยิงไกลดีนะฮะยิงแบบยัดหน้ายัดไส้อะไรเงี้ยนะนอยเออร์ก็ คือนอยเออร์เขาเสียคือลูกยัดไส้เนี่ยมันแบบ ลูกยัดหน้าแบบล่อเต็มแข้งเข้าหน้าเงี้ย มันชอบเหวอนะแล้วปัดปัดบอลหนีเงี้ยมันมันไม่ปัดเอามันปัดไม่ถึงนะมันเหวอนั่นเองฮะง่ายๆ จอร์จเบสจอร์จเบสเดินเข้าบอลลูกนี้แล้วก็ได้เวลาสวนแล้วตอนนี้ ไหลต่ออีกทีที่ฟอลเกาฟอลเกาทำยังไงจ๊ะ ก็ก็หลอกต่อครับผม ก็หลอกอีกทีนึงฟอลเกา ได้โอกาสได้จังหวะลูกนี้ก็ส่งมาทางซ้ายดีกว่าออกบอลมาฟอลเกาอีกครั้งนึงแล้วก็ซ้ำเข้าไปฟอลเกาได้ดุดันมากเลยนะ ดูจากสไตล์การเล่นที่ผมเล่นน่าจะรู้อะนะฮะ นักเตะที่สามารถทำแบบนี้ได้มีแค่นักเตะที่เป็นกองหน้าระดับแบบ โหดๆทั้งนั้นนะครับถึงจะสามารถแบบ แย่งบอลได้นะฮะก็คือ ไม่จำเป็นต้องโหดก็ได้แต่มีมีค่าดุดันสูงๆอะนะฮะ ถึงจะทำได้ครับผม มาที่ฟาวเกาอีกทีนึงลูกนี้ก็จ่ายแปลกผมรีบไปหน่อยนะผมว่าผมรีบไปหน่อยนะ บางจังหวะก็ไม่ควรรีบครับผมควรจะขึ้นไปช้าๆนะฮะ ได้พาเล่มงามนะผมช้าๆได้พาเล่มงามนะฮะ ลูกนี้โอ้โหลูกนี้เขาก็แปลกอีกแล้ว ต้องค่อยๆค่อยๆส่งนะจริงๆแล้วไม่ต้องต้องรีบส่งขนาดนี้ตอนนี้ผมหัวร้อนนะผมโดนนำนะนาทีที่เจ็ดสิบแปดด้วยซ้ำนะตอนนี้ ก็ไปรีบขึ้นไปต่อต้องรีบขึ้นนะผม ถ้าไม่รีบผมก็อาจจะซวยได้นะฮะ ในจังหวะนี้ผมก็ ไหลต่อให้ราดาเมลฟอลเกาไปเลยนะฮะแล้วก็ชิปเข้าไปลูกนี้ครับผม โอ้โหเป็นการชิปแบบ หวานหมูอ่ะชอบนะผมการชิป จริงๆเลยการชิปที่โหดจริงนะผม กด คิว ดี นะกด คิว ดี แล้วก็ประมาณเมื่อกี้ต้องต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเข้านะฮะเพราะระยะมันไกลผม ถ้าเกิดว่าเลย เลยหัวกะโหลกไปเนี่ยผมแนะนำเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะ แล้วดูนี่ค่ะ ที่ริเบรี่มงมงได้เฉยเลยลามอสมงแป๊กนะเมื่อกี้ โหแย่แย่มาก ไปที่เชฟเชนโก้ครับผม เชฟเชนมาที่โดนี่ลูก้าโทนี่ครับผมลูนี่ ลูก้าโทนี่นะฮะ ลูบอกโทนี่กลายเป็นลูโทนี่ลูนี่เฉยเลย <laughs> กลายเป็นเวนลูนี่ไม่ใช่ละ ลูก้าโทนี่พูดไปเป็นเวนลูนี่เออเว้ยใช้ได้นะ ที่บัตรแม้ผมลูกนี้ก็ยิงแป๊กบทวันไหนมันจะดวงดีมันก็ดีมันก็ดีจริงๆนะดูจังหวะดิ นะวันไหนมันจะดวงดีมันก็ดีดีดีจริงๆนะดูดิ นะเป็นไปได้นะฮะมานี้ลูกนี้ก็แป๊กอีกปะโถเอ้ย มาริเบอรี่ครั้งหนึ่งครับผมริเบอรี่ทำยังไงลูกริเบอรี่ไปแล้วฮะริเบอรี่ครับผม นะฮะริเบอรี่ครับ ลุยต่อริเบอรี่ จะล็อกก็ไม่ได้ แหมแต่ว่าเขาก็เป็นคนเลี้ยงออกฮะ ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะฮะ ก็แผนก็ค่อยๆขึ้นนะ เกมรับก็ค่อยๆรับนะฮะ ดูจังหวะให้ดีดอกบอลให้เป็นนะฮะโอเคครับผมลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไม่รู้จะพูดเร็วไปไหนเนาะโอเคเจอกันครับ